ว่ากันว่านี่คือสงครามไม่ใช่เกมฟุตบอล ว่ากันว่านี่คือคู่ที่เดือดที่สุดในแถบอเมริกาใต้ และว่ากันว่าเมื่อเจอกันเมื่อไหร่ แฟนบอลตะลุมบอลกันแทบทุกครั้ง มันคือซูเปอร์กลาซิโก้ของสองมหาอำนาจริเวอร์เพลตและโบคาจูเนียร์ ริเวอร์เพลตและโบคาจูเนียร์ทั้งสองทีมนั้นเคยก่อตั้งสโมสรในละแวกเดียวกัน ซึ่งในละแวกนั้นเป็นย่านของชนชั้นแรงงานในอู่ต่อเรือสัดส่วนใหญ่ จนเมื่อปีคศ 1920 ริเวอร์เพลตได้ย้ายไปในย่านยูเนส ซึ่งเป็นย่านของคนรวย จนเป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งแยกชนชั้น คนจนและคนรวย และเป็นชนวนความขัดแย้งของทั้งสองทีมนี้ จนเกิดการเรียกชื่อล้อเลียนของแฟนบอลทั้งสองสโมสรเกิดขึ้น โดยแฟนริเวอร์เพลตเรียกแฟนโบค่าว่าพวกหมูน้อย ซึ่งหมายความว่าพวกกินปุ๋ยกินขี้เหมือนหมู อาหารของคนจน ส่วนแฟนโบค่าก็ด่าริเวอร์เพลตกลับไปว่าพวกไก่ ซึ่งเป็นคำคล้องเสียงที่เปรียบได้ว่าไอ้หน้าหมี และไอ้คำด่าความขัดแย้งนี่เอง มันได้ฝังไปยังจิตสำนึกของนักเตะทั้งสองทีมด้วย จนมีกรณีในเกมพบกันของริเวอร์เพลตและโบคาจูเนียร์เกมหนึ่ง เมื่อคาร์ลอสเตเวสนักเตะโบคายิงได้ก็ได้ไปแสดงท่าดีใจท่าไก่ใส่แฟนบอลริเวอร์เพลตจนแฟนบอลริเวอร์เพลตเดือดจะเอาเรื่อง จนผู้ตัดสินได้ควักใบแดงไล่เตเวสไปในที่สุดเพื่อตัดปัญหา และด้วยความเดือดนี้เองก็ได้มีเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นในปี 1968 ที่บ้านริเวอร์เพลตเรียกเหตุการณ์นี้ว่าประตูที่ 12 ซึ่งเรียกจากการทำประตูครบลูกที่ 12 ของสนามนี้ เมื่อแฟนริเวอร์เพลตเอาธงที่ติดไฟโยนใส่แฟนโบค่าจนได้มีการหนีตายอย่างอลหม่าน จนเกิดเหตุการณ์เหยียบกันตายเกิดขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นความรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งของการปะทะกันของทั้งสองทีมนี้เลยทีเดียว นอกจากนี้โดยความขัดแย้งรุนแรงดังกล่าวของแฟนบอล เวลาสองทีมนี้โคจรมาพบกันทีไร ทางการจึงต้องส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งละ 2,000 นายไปดูแลความเรียบร้อย เพราะแฟนบอลคู่นี้มันตีกันและขว้างปาสิ่งของใส่รถสโมสรจนเสียหาย และนักเตะก็ได้รับบาดเจ็บจนเป็นเรื่องปกติ และยังไม่หมดเกมคู่นี้ก็ยังเคยตัดปัญหาแฟนบอลตีกันด้วยการย้ายไปเตะอย่างประเทศที่เป็นกลางคือประเทศสเปนณสนามซานเดียโกเบอร์นาบิวของเรอัลมาดริดมาแล้ว ในเกมรอบชิงชนะเลิศโคปาริเบอร์ตาโดเรสปี 2018 โอ้โห เดือดจัดๆในที่สุดประธานสโมสรของทั้งสองทีมนี้ได้ตั้งกฎขึ้นมาว่าถ้าเกมคู่นี้เตะบ้านใคร เกมนั้นจะไม่มีแฟนบอลของทีมเยือนเข้าไปชมเกมในสนามเพื่อลดความรุนแรงของแฟนบอลทั้งสองทีมลง ถือว่าเดือดจนทนไม่ไหวเลยทีเดียว นี่แหละครับ เกมคู่เดือดซูเปอร์กลาซิโก้ระหว่างริเวอร์เพลตและโบคาจูเนียร์ที่เราควรไปดูสักครั้ง ว่ามันจะเดือดแค่ไหนกันเชียว และนี่คือเรื่องเล่าข้างเต็นท์ อ.บ.ต. จากคนดูบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ